โอ้ น่าอร่อยไหมครับ ครับเนื้อเขาก็คล้ายๆเนื้อปลานิลนั่นแหละทุกท่านแต่รสชาติมันคนละอย่างกันนะ เดี๋ยวเรามาลองชิมนะทุกท่านนะ จะเป็นยังไง นี่ครับกุ้ง
คุณ
ครับจิ้มซีฟู้ดนะครับทุกท่าน ปลากระพงเหรอ
อืม
ปลากระพง นี่ครับเมนูวันนี้ก็มี หมึกสดย่าง ผัดฉาปลาแล้วก็ แจ่วซีฟู้ดทุกท่านอร่อยอร่อยนะครับ มาครับมามา นี่ นี่ครับ ลองดูครับลองดูถ้ามาถึงระยองแล้วต้องกินอาหารทะเลนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เดินทางมาถึงจังหวัด ติด ชายทะเลครับเห็นไหมครับทะเล ทะเลนะครับ จังหวัดระยองนะครับทุกท่านเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะครับตอนนี้ผมมาที่สะพานน่าจะเป็นสะพาน อ่ามันยื่นออกไปในทะเลนะครับ เราจะไปดูว่ามีอะไรนะครับที่น่าสนใจไหมนะครับติดตามกันนะครับในคลิปนี้นะครับทุกท่านไปกันเลยครับ นี่ครับ นี่มาแล้วครับทุกท่าน โอ้โหกี่ปีแล้วผมไม่ได้มานี่น่าจะ สามสี่ปีแล้วทุกท่านนะ โอ้นี่ชงโคมั้งครับเนี่ยน่าจะเป็นต้นชงโค ติด ติดริมทะเลเลย อากาศดีดีทุกท่านพอดี มานั่ง ตรงริมทะเลนะเพื่อที่จะ กินกินข้าวเนาะ ก็เลยเอ้าเดินมาดูหน่อย มันจะมีสองทางนะครับอันนั้นเป็นก็เป็นสะพานปลาเหมือนกัน ออกไปข้างนอกอันนี้ก็มีอีกเส้นหนึ่ง นะเป็นสองที่ แต่ตรงนู้นนะเขาไม่ให้ไปนะน่าจะมีคล้ายๆสำนักงานอะไรไม่รู้อยู่ตรงนู้นนะครับ แต่ตรงนี้นี่ ถามเมื่อกี้นี่เขาบอกว่ามาได้ นะ ก็ลองลองเดิน เดินดูนะครับว่ามันจะมีอะไร ที่น่าสนใจไหมทุกท่านนะ โอ้โหทะเลนะครับ ทะเลจริงๆครับนี่ ฟังเสียงเห็นไหมเสียงเสียงเสียง แต่ถ้าคนอยู่แถบนี้เนี่ยเขาก็จะประมาณว่าเขาก็คงไม่ตื่นเต้นเหมือนเราหรอก แต่เรานี่ตื่นเต้นเลยนะ โอ้ทะเลนะ ไม่ได้เอา เบ็ดมาตกปลาด้วยท่านถ้าเอาเบ็ดมาเนี่ยโอ้สุดยอดเลยเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าที่นี่เขาใช้เหยื่ออะไรในการตกปลานะ นี่ ท่านโอ้ แรงมากเลย เห็นไหมครับ นู่น น่าจะเป็นอะไรไม่รู้ครับยื่นออกมาใน กลางทะเล คล้ายๆ อ่าเป็นท่าเทียบเรือหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะท่านนะแต่ตรงนี้เขามีประตูปิดไว้ไม่ให้เข้านะ ห้ามเข้า ก็มีนักท่องเที่ยวนะ เดินมาอยู่นะครับโอ้ตรงนี้เขามีทอดแหด้วยทุกท่านนะ มีทอดแหด้วย โอ้ แจ๋วเลย น้ำทะเลใสมากเลยทุกท่าน ใสแจ๋วเลยนะนี่ โอ้ย ชื่นใจครับเห็นน้ำทะเลแล้วชื่นใจเลย นะครับ สองสามปีแล้วไม่ได้มา เอาทะเลไปฝากนะทุกท่าน เรามาดูนะครับเขากำลังจะทอดแห มีแหด้วยนะ โอ้ โหมีปลาด้วย เขาได้ปลาแล้วทุกท่าน ปลา ปลาอะไรไม่รู้ ปลาอะไรเนาะ โอ้ปลาน่าจะคล้ายๆปลากระบอกอะนะคล้ายๆปลากระบอก โอ้ เดี๋ยวซูมให้ดูนะว่าปลาอะไร นี่ โอ้ คล้ายๆปลาขาวบ้านเราแต่ตัวมันยาวๆ โอ้นู่นครับ น่านั่งมากเลยตรงนู้นนะครับ น่านั่ง ตอนนี้เขาก็มองดูเห็นตัวปลาเขาก็จะหว่านแหลงไปนะทุกท่านนะ นะครับ ไม่เห็นตัวเขาก็ไม่หว่านนะมันจะเสียพลังงาน มันน่าจะ ลอยๆให้เขาเห็นแหละ ถ้าลอยๆนี่คือ แหนี่ทิ้งลงไปเลยนะครับทุกท่านนี่ตอนนี้ก็จ้องจ้องมองมองอยู่ครับ เราไปดู ตรงโน้นดีกว่าว่าจะมีเขาตกปลาได้ปลาไหม โอ้ แต่คนคนที่จะ ทอดแหเนี่ยเขาน่าจะ เขาน่าจะตาดีแหละนะเขามองเห็นตัวปลานะ ปลามันก็จะมาว่ายอยู่ตรงนี้เนาะเห็นเนาะ น้ำก็ไม่ลึกนะทุกท่านแต่ว่า ถ้าเราหล่นลงไปตรงนี้ก็น่าจะโอ้โหไม่รู้จะถูกน้ำทะเลซัดออกไปข้างนอกนะ เพราะว่ามันแรงมาก นี่ เห็นไหมครับ โอ้ น้ำทะเล แสนงาม เดินมาแล้วทุกท่านใกล้จะถึง นี่แล้ว โอ้ใครได้ทำงานที่นี่คงจะดีทุกท่านนะน่าจะเป็นศูนย์เฝ้าระวังอะไรสักอย่างนะ เป็นอาคาร นะ มี มีห้องนะ เรียบร้อยนะมีห้องห้องน้ำด้วยมั้ง นะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับทุกท่านก็เดาเอานะครับ โอ้ มีฉลามไหมเนี่ย โอ้จะมองไปยังไงถึงจะเห็นตัวปลานะ น้ำนี่เป็นสี สีเขียวนะครับสีเขียวเลย เขียวเลย โอ้นี่ไงตัวปลาปลาเล็ก ปลาเล็กปลาเล็ก อยากเจอตัวปลาใหญ่ๆอ่ะ ที่เขาตกได้อยากดูอยากดู โอ้ตรงนี้เขาเป็นที่สำนักงานเขานั่นแหละผมคิดว่านะแต่เขาเลิกไปแล้วนะ นี่ โอ้นี่ท่าน เรายังไม่เห็นตัวปลาเลยอยากเห็นตัวปลาจังเลย อยู่ไหนมั่งเนาะตัวปลาเนี่ย เห็นแต่ปูครับ เห็นปูแต่ไม่เห็นปลา ตรง ตรงเสานี่ก็มีหอยนะครับมาเกาะ เป็น น่าจะเป็นหอย นางรมหรือเปล่าครับนี่ ทุกท่าน นี่ก็มีตกปลานะครับโอ้บรรยากาศดีมากแต่ร้อนนะครับร้อน ร้อนแต่ว่าลมมันก็เย็นเย็นนะ ถ้ามันดึงคันเบ็ดก็จะ นั่นโอ้เราวินาทีนี้เราจะได้ดูปลาแล้วทุกท่านนะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอลุ้นครับรอลุ้น นี่มันกำลังจะตี ลงไปแล้วนะครับ โอ้ วิธีเขาตีปลานี่คือมันมีเหยื่อ มีเหยื่อใส่แบบ โอ้นี่ไปแล้วนู่น โอ้โหสุดยอดเลย ระดับเซียนแล้วนะครับนี่ โอเคทุกท่านนะก็เอามาฝากทุกท่านเดี๋ยวเราไปดูเมนูอาหารที่ทางนู้นเขาสั่งไว้นะครับว่าจะมีอะไรให้กินบ้างนะครับ ไปดูกันนะครับ มาทะเลต้องกินอาหารทะเลนะครับ รอดูนะครับ นี่ครับมาถึงร้านเขาแล้วก็มาเจอเมนู ทุเรียนระยองนี่
กินไปหมดแล้วสามภูแล้วนะ
นี่นะครับ
อันนี้เอาไว้ให้เธอให้คุณอย่างเดียวนะลองกินสิคะ
แล้วก็ อันนี้เป็นทุเรียนระยองแท้ๆนะครับทุกท่าน
อ่ากินไปหมดแล้ว แท้ๆเลยไอ้
แล้วก็มะพร้าวระยองแท้
ถ่ายตอนเหลือภูเดียวแล้ว
เออ ตอนนั้นกินไปแล้วสามภูแล้วเอากินหมดแล้วพากันกินนี่อันนี้แบ่งไว้ให้นะ
ๆโอ้กินไปหมดแล้วเหรอ มะพร้าวอยู่นี่ถูกมากนะสี่สิบบาทนะมะพร้าวน้ำหอมทะเลนะ
อืมเนาะ ขนาดเนี่ย
น้ำน้ำทะเลด้วยนะครับ อ่ะทุกท่านมา
เดี๋ยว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 
เราจะมาโซยกันนะทุกท่านนะ ว่าเป็นยังไง
ก่อนมองกล้องดิ
โอ้ยนี่ครับ ทุกท่าน โอเค อันนี้เขาเรียกว่าผัด
ผัดชาปลาน้ำผัดชาปลาทะเล
ผัดฉาปลาทะเลนะครับท่าน
อันนี้อืม
นี่ครับเมนูวันนี้ก็มี หมึกสดย่าง ผัดฉาปลาแล้วก็ แจ่วซีฟู้ดทุกท่านอร่อยอร่อยนะครับ มาครับมามา นี่ นี่ครับ ลองดูครับลองดู ถ้ามาถึงระยองแล้วต้องกินอาหารทะเลนะครับ เท่าที่ สังเกตนะครับทุกท่านตอนนี้ก็มี นักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวที่นี่ก็เบาบางนะทุกท่านนะ ด้วยช่วงนี้ก็เป็นช่วงเปิดเทอมเนาะทุกท่าน ก็เลย เงียบไปนิดนึงนะครับก็ยังนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่จะมาแวะเวียนเที่ยวที่จังหวัดระยองนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าหาดแม่ลำพึงนะทุกท่านนะก็ยัง รอรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เดินทางมาเที่ยวนะครับ นะครับนี่ว่างนะครับทุกท่านนะยังว่างอยู่อ่ะ สถานที่ก็โอโถงนะมีที่นั่งกินแบบ ชิลๆนะทุกท่านนะ บรรยากาศก็ดีนะครับเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ หาดแม่ลำพึงนะครับ จังหวัดระยองนะครับก็เรียนเชิญนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะทุกท่านนะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ